ดูช้อนให้แม่ค่ะ
วาซาบวาซาบ
น้ำปูใส่วาซาบิด้วย
หนึ่งร้อยบาทนะคะ
หนึ่งร้อยบาท
ต้องเดทเลยนะ ลูก เดี๋ยวตักสองถ้วยนะคะ มียำกล้าปูอีกที่หนึ่ง ลงไปก่อนเลย แซลมอนไข่แดงก็น่าทานแซลมอนเฉยๆก็ร้อยเดียวค่ะ
สวัสดีครับ puklak_channel นะครับ puklak_channel คลิปนี้อยู่ที่ร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกนะครับ นี่มาดูเมนูแซลมอนวาซาบิ นะครับ
ค่ะเมนูแนะนำค่ะ
เมนูแนะนำเลยนะครับ
ค้าถามหาต้องการสิ่งใดบอกเลยคะ
โอ้
เหลือแต่ดิน
สามกล้องเลยสามกล้อง
เดือน
สาม
กล้อง
กระดาวเท่านั้นแหละค่ะที่หา
กล้องนะครับสวัสดีครับ puklak_channel นะครับ
ค่ะ
ปักหลัก Channel ปักหลัก Channel Channel นะฮะ
ชอบ ชอบวาซาบิกลางๆหรือว่าแบบโดดๆหน่อย
ปักหลัก Channel Channel นะ
จ้ะ นะหา เพราะอันเนี้ย หนูอะหนูเป็นคนไม่ทำแต่หนูมีเพื่อนขายซูชิมาเก่าแก่เพื่อนเนี่ยใช้ยี่ห้อนี้ตั้งแต่ทำกิจการ
โอ้
ไหนน่ะดูช้อนให้แม่ค่ะ
วาซาบิวาซาบิ
ฝากไว้ เดี๋ยวถือไว้ก่อน
วาซาบวาซาบ จะออกรสชาติยังไงเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวให้ผู้ตรวจการชิม ดูสิ นะคะ ค่ะ
แซลมอนลงแซลมอนลง
พอเลยค่ะ
แซลมอนวาซาบินะแบบจี๊ดจี๊ด
เรามีน้ำยำให้เลือกสามแบบนะคะแบบพริกเผาแบบธรรมดาแซ่บๆแล้วก็ แบบปลาร้า
อืม แหมยังเอาทัพพีไปบังอีก <laughs> จะได้เห็นสักหน่อยก็แหม แม่คุณนะ
ค่ะ อ๋อได้สิจ๊ะเดี๋ยวหนูดูให้ใหม่เลย
อ๋อแม่ข้าวโพด นี่นะ
เนี่ยราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ
One hundred.
ค่ะ แต่วาซาบิเราก็ไม่ได้คิดอะไรเพิ่มนะคะ
นี่นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ วาซาบิ
จ้ะแล้วก็ยำก้ามปู
ยำก้ามปูนะต่อด้วยยำก้ามปู
ยำก้ามปูก็มะม่วงอย่างเดียวไหมคะจ้ะอะไรก็ได้หนูตามใจที่หนูถามนี่หนูจะเอาใจอะไรให้หนูเอาวาซาบิติดข้างไปอีกหน่อยไหมคะพอไม่เอ่ยนะคะเราจะเอาใจลูกค้า
อันนี้ก้ามปูใส่วาซาบิด้วย
อันนี้ไม่ใส่ค่ะ
อ๋อไม่ใส่นึกว่าใส่
อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ
หนึ่งร้อยบาท
ลองเดทนะคะค่ะนิดนึงนะอันนี้เดี๋ยวเสิร์ฟมา
เอาบอกไอ้คนนี้มันอะไรอย่างเงี้ยไม่ถ่าย
ดูแลพี่ค่ะ
นี่นะครับแล้วก็เหมือนจะมาดูเมนูต่อมานะครับว่าเป็นอะไรนะครับอันนี้มากับเจสันนะครับแต่ว่าไม่กล้าถ่ายเจสันนะ
ได้ทำ
ไม่ดีค่ะ อย่าถ่ายเลยเดี๋ยวเราจะโดน
ไม่ดีนะ
มะม่วง
แบน
มะม่วงอกล่องนี้ยำปลาหมึกปลาร้าค่ะ
ยำปลาหมึกปลาร้านะครับ
จ้าลูกค้าโทรมาสั่งค่ะไซส์ตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
นี่เป็นยำปลาหมึกปลาร้านะคะทุกคน
จ้า
ลูกค้าสั่งไซส์หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ใช่จ้า
โอ้ย
พี่ซันเป็นไรคะ
เปล่าเห็นหมึกแล้วแบบมันรู้สึกน่าทานแม่
จึ้งมากแม่
<laughs>
มันมันจึ้งมากครับคืออะไรครับจึ้งมาก
<laughs> ไม่รู้ต้องถามคุณจีเน่ <laughs> คุณจีเน่บอกจึ้งมากแม่เนี่ยค่ะ
นี่ค่ะร้อยยี่สิบบาท
ใช่จ้ะน้อยนา
เห็นไหมกรอบ
น้อยนาพี่ออฟหนึ่งร้อยยี่สิบลูก
นี่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
โดนโดนค่ะ
หมดเลยค่ะ
โดนน้องพลอยไม่ได้ตอบเลยเหรอลูกแม่แต่ยังไม่ต้องทำคนยังไม่ค่อยมานะคะ
เพราะตอนนี้ที่ถ่ายเป็นเวลาสี่โมงกว่าๆ
จ้ามาดูแลเป็นมือแป๊บนึง
นอ
นี่ครับนี่เจ๊เล็กเจ๊เล็ก
พลุนเลย
เจ๊เล็กโชว์โชว์เสื้อนะ
เราประหยัดเราประหยัด ถ่ายอะไรเนี่ย ถ่ายเมนูให้ลูกค้าดูเหรอ
นี่นะของของเจ๊เล็กจะเปลี่ยนถุงมือตลอดเวลานะครับทำไม่กี่เมนูก็เปลี่ยนแล้วนะ
เสื้อตัวนี้ผ้าไม่หนาใส่สบายนะชอบ
นี่
นะคุณคอมเดี๋ยวก็มานะพี่ซันเนาะ
ใช่ค่ะเห็นประมาณ
นี่ครับตอนนี้ ฝนมาแล้วนะแบบชุ่มฉ่ำมาแล้วนะครับ
ค่ะอากาศมันร้อนมาก
นี่ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะ แต่ว่าปักหลัก Channel เราก็ยังปักหลักอยู่นะ ฝนจะตกแดดจะออกเราก็สู้นะครับ
ค่ะ ไม่สู้ได้ไงคนขายก็ยังสู้เลย
นะครับเราต้องมาสู้ไปด้วยกัน นี่ตอนนี้น้อยหน่ายกำลังขยับเต็นท์นะครับ เพื่อที่ว่าลูกค้าจะได้
ยูซันไปแล้วเหรอ
หลบฝนได้ด้วย
เดี๋ยวก่อนนะคะ ใส่ถุงเหรอจ๊ะ ใส่ถ้วย ใส่ถ้วยทานเลยจ้ะ เออเดินหน้าไปอีกได้เลย เพราะว่าลูกค้าเดี๋ยวก็เปียก สามสิบห้าบาทค่ะพี่เอก
นี่สามสิบห้าบาทนะครับ
จ้ะ
ให้ดูกันแบบยั่ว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 ๆนะ
ป้า
นี่นะครับตอนนี้ให้ดูบรรยากาศ ฝนตกริมทะเลนะอ่าวประจวบนะครับนี่นะ นี่สะพานสลาวิถีนะแบบ บรรยากาศชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะครับ
โอเคไหมลูก
นี่แล้วก็มาดูหน้าตู้ต่อนะ
นี่พออากาศอันนี้คิดถึงพี่ดัมมี่อีกแล้วเนี่ย
<laughs>
นั่นน่ะเนาะ
นะครับอันนั้น
ไม่งั้นก็จะเดินไปแล้วเดี๋ยวก็จะมีลุงกินน้ำเขาเถอะ
เดี๋ยวจะมีลุงมา พูดแล้ว เดี๋ยวถ่ายคลิปไม่ได้ผม
ยังไม่ชำนาญ
<laughs> นี่นะ เดี๋ยวให้ดูเมนูแนะนำวันนี้ นี่นะนี่ มีลาบปลากระพงนะครับ
ค่ะ เปิดมากนั่นน่ะเนาะคือที่สุดในสัปดาห์ กั้งก็มีนะตัดทำมาให้ด้วย
นี่นี่มีกั้งด้วยอันนี้อันนี้ตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ให้มาค่อยๆทำอยู่ไม่ออก
พร้อมยำ นี่นะครับ นี่ไข่ทะลักไข่ทะลัก หอยตัวเบลเริ่มนะ
พี่ต้อย เห็นแล้วยังคะไม่ไม่นางลม
อ่านะครับมาลุยต่อนะ
สั่งได้นะคะ
ฝนจะตกแดดจะออกนะครับเจ๊เล็ก
อ๋อค่ะ
เจ๊เล็กไม่เคยหยุดนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขายแล้วจ้า ขายมาเข้าอาทิตย์ที่สามแล้วสิบเอ็ดวันแล้ว โอ้ย น่าเบื่อเนอะของของอาก็ใกล้จะเปิดแล้วไหมคะ นะคะ เนาะ น่าเบื่อเนาะ เพราะว่าไหนเดี๋ยวจะมาทำความสะอาดกันอีกอะเนาะ ไม่ใช่ว่า จะ เปิดปุบปับ ตอนนี้เลยมาเดินเที่ยวกันเลย ค่ะ <laughs> จ้า ค่ะ มีเยอะแยะเลย จ้า ลาบปลากระพงทอด จ้า จ้า นั่นแหละ อยู่บ้านเมืองเราก็ต้องหาขายของทะเลละค่ะ เนาะของทะเลนั่นแหละ หากินง่าย
นี่วันนี้มีไหลบัวนะครับ
ใช่จ้ะ ก็โทรมาสั่ง เพิ่งมีวันนี้แหละค่ะที่ว่ามันเงียบ มีคนเรื่อยๆ เนี่ยร้อยเดียวค่ะ รวมทะเลไม่หอยนางรม
นี่รวมทะเลไม่หอยนางรม
จ้า
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
สั่งได้นะคะ สั่งได้นะจ๊ะ ค่ะโชคดีกันค่ะ ค่ะ มะม่วงข้าวโพดเหรอคะ เนี่ยอันนี้สุกก็มีอะคะ จ้ะลูกค้าทานเป็นสดแบบนี้หรือสุกดีจ๊ะ เออ เดี๋ยวถ้าทานด้วยกันก็ใส่คู่กันก็ได้จ้ะ จ้ะ ได้ค่ะลูกค้าทานแบบปลาร้าหรือไม่ปลาร้าจ๊ะ ได้จ้ะ
นี่อันนี้อันนี้เอาทั้งทั้งสุกทั้งสดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณโจ เออเขาเรียกคุณโจ
<laughs>
ได้ค่ะพี่เอก ทั้งสดทั้งสุก
นี่ทั้งสดทั้งสุกนะครับ
แต่หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับทั้งสดทั้งสุก
จ้า จ้า
นี่นะครับ มะม่วง
หนึ่งร้อยบาทค่ะพี่เอก
นี่ หนึ่งร้อยบาทนะครับยั่วๆนะ
ไม้หลังแล้วถุงคลุมไว้หนึ่งร้อยบาท
นี่นะครับ
อิ่ม
<laughs> เสร็จแล้วมาต่อกันด้วย ตำข้าวโพด
ดูกันนะคะ
ตำข้าวโพดนะ นี่เดี๋ยวเรามาดูตำข้าวโพดกัน
มีส้มตำมียำจ้า สั่งได้นะคะ
อะไรดีครับ สั่งเลยนะครับ
สั่งได้
<laughs>
ช่วยขายของค่ะพี่เอก
ครับ
คิดว่าจะให้ลูกค้าเข้าแล้ววิ่งออกดี
วิ่งออก <laughs>
อ่าเก้าอี้ออกไปได้แล้วลูก
นี่ตำข้าวโพด
กุ้งสดค่ะ
ข้าวโพดกุ้งสดนะครับ
ไม่เป็น อะไรไม่รู้ ว้าวน้อยนาเสร็จแล้วค่ะ
นี่เสร็จแล้วนะครับ
เขาของแหม่มทำมาแล้ว
ตำข้าวโพด
<laughs> เนี่ยค่ะ
อืม
เจ็ดสิบบาท
นี่อ่ะเจ็ดสิบบาทนะครับ
จ้ะ น้อยนา ของพี่เจ็ดสิบบาทลูก
นี่นะครับ นี่อันนี้มะละกอจะหมดแล้วนะนะครับมะละกอจะหมดแล้วนะครับ
แสดงว่าวันนี้มีประชุม องค์กรโลกแน่เลย
<laughs> อ๋อเขายังประชุมกันไม่เสร็จใช่ไหม
เขายังประชุมกันอยู่ อืมมนุษยศาสตร์บัณฑิต
<laughs>
สวัสดีค่ะ ทางสะดวกค่ะ ได้จะทานทะเลสุกหรือสดจ้ะ ได้จ้ะ
นี่นะครับตอนนี้
ได้จ้ะ
ห้าโมงครึ่งกว่าๆนะ
วันนี้เหมือนมี ยำข้าวโพด เรายังพูดเล่นกันอยู่เนี่ยว่าวันนี้เหมือนมีประชุมองค์กรโลก คนหายไปไหนหมด จ้ะ พี่หลอก สวัสดีค่ะน้องแว่น แต่หนูก็รู้ว่ากำลังมาแต่ทีนี้วันนี้รู้สึกว่าผีหลอกผิดปกติ จ้ะ มาแล้ว เดี๋ยวกันนะคะ มีลูกวันนี้นะ อ๋อพี่เอกหยอกหนูมาดิ
ครับ ครับ
จ้ะถามก็ได้เจ๊เล็กมีแฟนหรือยัง ถามดิ
เจ๊เล็กเจ๊เล็กมีแฟนยังครับ
ตลกอีกแล้ว
<laughs>
คนถ่ายเขาคุยไม่เก่งค่ะ หนูก็อยากชวนเขาคุย พอเขาจะเล่นมุกอะไรทีก็แป๊กมันทุกงานนะ อันนี้ใส่ได้ทั้งข้าวโพดมะม่วงไหมคะรวม
นี่อันนี้เป็นใส่ข้าวโพดมะม่วงนะครับ
แป๊กทุกงานจริงๆค่ะเขาฝาดมาสะดวกดี
อืม
ดู แล้วอากาศมันร้อนเหมือนฝนฟ้ามันตกจะแบบอั้นๆน่ะนะพี่เนาะ เอาน้อยนะ
ปลานี่ทำอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เล็กสวัสดีครับ
อันนี้ทำเป็นยำเมี่ยงน้ำยำเมี่ยงแบบผักเต่าชุดละร้อยนะกิน
สวัสดีลูก ร้านปลาหมึกตรงนี้ไปไหนครับ
มีข้าวโพดมะม่วงได้
หยุด ขับรถหาปลาหมึกรอบอำเภอ
มีข้าวโพดมะม่วงโอเค ได้จ้ะ
เลยไม่ได้โทรหาหนู
อ่า สวัสดีครับ
ครับผม
อ๋อความเป็นชิ้นก็มีด้วยเหรอ
มีอันนี้ก็ไอเนี้ยนะชุดละร้อยแล้วไอนี้ก็ชุดละร้อยจะจับคู่กันไอนี่เป็นตัวกับอันนี้ด้วยเป็นร้อยห้าสิบพอ
เออ เหรอ
คู่กันอ่ะได้ได้
ถ้าคู่ได้เหรอเอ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 อ
ใช่ นะ ก็เหมือนเราก็ซื้อง่ายแบบไข่กันง่ายๆได้คู่ไม่ต้องไปสองอย่างบางทีทานไม่หมด
เออลองลอง
สั่งได้นะคะอ๋อพี่กิฟเสร็จแล้ว
เห็นไหมบอกแล้วเดี๋ยวคนมาเยอะเห็นไหม
จ้ะแล้วพี่กิฟสวัสดีค่ะอะไรน้อยหน่ะ ไม่อะไรก็ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันไหมนะ นะพี่โอแป๊บนะลูก
นี่มาแล้วนะครับ เป็นเมนู
จ้าต้องรีบทำไว้เลย
เมี่ยง เมี่ยงปลากระพง
จ้า
ปลาปลากระพงกับปลาอะไรนะครับ
กับปลาจาระเม็ดค่ะ
กับปลาจาระเม็ดนะครับ
นั่นแหละเหมาะ อ่า สไตล์แบบนี้ต้องพบเนื้อคู่พี่เพราะว่าน้ำยำมันเป็นสไตล์สายสมุนไพรผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ชอบทาน
ตำถั่วพูกุ้งสด
เดี๋ยวติดใจค่ะ
น่ากินพี่
ตำหอยแครง ใส่ข้าวโพด
จ้ะ พี่ต้นแป๊บเดียวนะคะ
ครับผม
<laughs> เหมือนหลอกกันชัดๆเลยเนี่ย คุณพ่อได้มาไหม
พออยู่บ้านพี่
จ้ะ
ยำปูม้าหรือจะยำปูม้าอีกถุงนึง
ไปพี่เอกประจำตำแหน่ง
ครับ
ไม่มีไม่มี
เนี่ย
นานๆมาทีสามถุง
ค่ะ เดี๋ยวหนูรีบดูแลนะคะ
กินไม่หมดเอาแช่ตู้เย็นไว้ได้นะพี่เล็กนะ
จ้ะจ้ะใช่ค่ะ แม่ค้าก็ใช่นะขอให้ซื้อ
มาเลย
YouTube ครับ
ใครส่งเดชอ่ะ
พี่เล็กจะหลอกหนู
เอาแต่ยังไม่แกะถุงได้นะ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ยังไม่แกะถุงก็ได้ เขาเคย
เอาไปทานแล้วเอาไม้มัดเหมือนเดิมใส่ไปมันจะเปลี่ยนใช่ไหมครับ
เอา ไม่อร่อยแล้ว
ตายแล้ว เพราะนานๆจะมาหาสักที
อ๋อกะจะได้คุ้มเลย
จ้ะ
สามถุงเลย
โอ้
จ้ะ แล้วคนที่บ้านนี่เอาออกมาใช้งานแล้วจับไปมัดเหมือนเดิมจะเหมือนเดิมไหมคะ คนที่บ้าน
เลิกกันแล้วอ่ะ
<laughs> รู้แล้วหนูหยอกเล่นว่า
คงไม่เอาอ่ะ
ถ้า ถ้าถ้าว่า
เอาใหม่
รู้แต่ว่าหมายความว่าถ้าเอามาใช้แล้วเราไปมัดถุงพลาสติกเหมือนเดิมเขา
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน <laughs> แน่
ของใหม่อร่อยกว่า
แน่นอนจริงๆแน่นอนจริงๆ
เลิกกันแล้ว หาใหม่ แต่ก็ยังหาไม่ได้เลย ห้าเดือนแล้วพี่เล็ก รูตันมาแล้วเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวเขารู้ว่าเป็นตุ๊ด
<laughs> พี่ถูกใจ
หายากคนดีๆ
ใช่ใช่
ตอนนี้เอากันที่ความดีตัวนี้
ใช่ใช่ค่ะ พี่ เดี๋ยวหนูแยกให้พอพี่ไปทานเนี่ยเดี๋ยว เราก็ค่อยๆไปเทเครื่องลงนะ อย่างนี้ค่ะ
เหรอโอเค
นะ
นี่ อันนี้เป็น
แยกให้
เป็นมิเมนูเมี่ยงนะครับ เจ๊เล็กแยกน้ำแยกเครื่องนะครับ
ใช่ค่ะ อืม
ยำอะไร
เป็นเมี่ยงพี่ต้น
อร่อยดูแล้ว
เมี่ยงเนี่ยมีอันนี้ด้วย อ่ามีชุดละร้อยกับร้อยห้าสิบก็ผสมกันสองอย่าง
นี่ไงปลาสองอย่าง
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวพี่ต้นดูน่าทานค่ะ
พัฒนา
อ๋อถั่วพูไม่ต้องถั่วพูกินไม่เป็น
นี่นี่นี่
เออได้ได้ได้
อ่า จ้ะ เอาให้หลากหลาย
ไม่ได้มาแค่ปีเดียวเอง
จ้ะ
อ๋อไม่ต้องใส่จานหรอกเดี๋ยวไปกินที่บ้านเปลือง
เดี๋ยวหนูเอาปลาใส่เอาปลาใส่
อ๋อนึกว่าจะนั่น
จ้ะ
ไม่ได้มานะนะปีเดียวเอง
เปลือง
อ่า เดี๋ยวนะหนูจะเอาปลาใส่ให้มันน่าทาน
อ๋อโอเคโอเค
สวยงาม
เอาเน็ตไปแก้มแก้ม วันนี้ว่าเอ๊ะลืมอะไรลืมใบผัก รอแป๊บนะคะ เนี่ย
ว่าง
ดูตัวใหญ่ให้นะ
ขับมอไซค์หาปลาหมึก
ยังไงก็ต้องรู้สึกคุ้มแหละนะคะ
นี่โอ้โห
ปลาจาระเม็ดหนึ่งตัว
อ๋อ
ชาละเม็ดชาละเม็ด
แล้วก็พร้อม ปลากระพง
โอ้ย
พร้อมปลากระพงเนี่ยค่ะเซตนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
จ้า
อิ่ม
นี่ให้ดูใกล้ๆดีกว่า
ทานหมดนี่ไม่อิ่มก็มาใหม่
นี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
แบบที่มือหนูเนี่ยนะคะ
เออจานนี่ไง
นี่
เนี่ยค่ะ
อ๋อนี่ไงโอ้ชุดเบลอเลยโอ้
นี่นะครับเนี่ยชุดนี้ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่
คุ้มเลยนะเนี่ย
ถ้าไม่อิ่มค่อยกลับมาใหม่นะครับเอาเพิ่ม
เยอะนะ
ถ้าไม่อิ่มกลับมาใหม่
เรา มาน้อยนา เราเหมือนมีไหม
โอเคครับก็
อันนี้รวมร้อยอันนี้ร้อย
ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับ
นี่ค่ะสองห้าศูนย์
ขอบคุณ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ดูกันนะคะ น้ำยำสะใจนะคะ จะ ไม่ต้องไปทานปลากระพงปลาจระเข้ ที่โชคดีนะคะขอบคุณค่ะ น้องโอ เอาแซลมอนกับก้ามปูม้าสุกนะลูกนะจ้ะ เอาเผ็ดพอดีพี่โชคดีนะคะ
แบ่ง